สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
พบกับรายการหมีดุกระทิงเดือดนะคะ
ทุกวัน
จันทร์และพุธ4 โมงเย็นค่ะ
ครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับแหมเข้ากันมากันเยอะหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทาง
ขอไป
Facebook เยอะมาก
เดี๋ยว
3 ท่าน โอ้โหตกใจเลยครับผมทาง YouTube เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ
YouTube ดูได้ไหมคะ
มีอ๋อ YouTube มีท่านผู้ฟังอยู่ 21 ท่านนะครับ
อ่าค่ะ
พิมพ์ทักทายกันมาหน่อยครับผมครับว่าเป็นไงกันบ้างครับผมอากาศร้อนกด1ครับผมอากาศเย็นกด0ครับ วันนี้อากาศเรียกว่าวันนี้อากาศในกรุงเทพนะครับค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงบ่อย
มากค่ะ
ตอนเช้านะฮะ แดดร้อนตอนสายครับแดดครึ้ม ตอนบ่ายครับแดดเปรี้ยง ตอนนี้ ก็ยังเปรี้ยงอยู่นะฮะผมก็ไม่รู้ตกลงว่าอากาศจะเอาไงกันแน่ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
จะ ยังไงกันแน่
พิมพ์ทักทายกันได้นะครับผม
ค่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ
เริ่มเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเตรียมรับมือก่อนเฟดประกาศดอกเบี้ยนะคะวันนี้
เฟดประกาศดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะฮะ วันที่2ที่ 3 สัปดาห์หน้านะครับเอาละครับผม
2 3
พี่กระทิงรู้สึกว่าพี่กระทิงสาวยังไม่ค่อยตื่นนะฮะวันนี้นะฮะ
ค่ะ มีลูกค้าทักทายเข้ามาแล้วค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณ
พิษณุ
อ่านไม่ออกนะอ๋อคุณพิษณุนะครับตัวเล็กมากนะฮะ แล้วก็คุณมัทุรดานะฮะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีคร
ลูกค้า ค่ะ สวัสดีค่ะเริ่มเลยนะคะ
ั บ
เริ่มแรกมาที่การถือครองของกองทุน SPDR นะคะกองทุน SPDR นะคะเมื่อวันศุกร์ขายออกนะคะ 2.89 ตันค่ะตอนนี้นะคะกองทุน SPDR ถือครองอยู่ที่ 923.68 ตันค่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่าปีนี้เป็นปีที่แปลกมากครับ SPDR นะฮะ เห็นไหมเราดูจากการเคลื่อนไหวของกราฟนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ เทขาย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 ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีใหม่ไหม
ต้นปีมาค่ะ
ซื้อขายแล้วคือในปริมาณที่น้อยมากฮะ น้อยมากครั้งละ2ตัน3ตัน 2ตัน 3ตัน1ตันอยู่อย่างเงี้ยครับยังไม่ไปไหนเลย
ตันใช่ค่ะ
นั่นบ่งบอกอะไรไหมฮะ ท่านผู้ฟังครับ แล้วมันก็เหมือนกราฟนี่ฮะอันนี้เทรนขาลงใช่ไหมครับอันนี้ก็ sideway ครับ
อืม
บ่งบอกว่าเฮ้ย SP แม้แต่ SPDR เนี่ย ก็รอเลือกทางเหมือนกันนะฮะ ว่า ภาวะของเศรษฐกิจเนี่ยจะชัดเจนหรือเปล่า ถ้าชัดเจนทางใดทางหนึ่งถ้าเศรษฐกิจไม่ถดถอยครับ เขาก็น่าจะมีแรงเทขายออกมาแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจถดถอยครับก็น่าจะมีแรงซื้อกลับดีขึ้นไปวกกลับขึ้นไปนะฮะทองก็วกกลับขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะฮะผมนะครับว่า SPDR เนี่ย ผมว่าน่าครึ่งปีหลังนะครับน่าจะมีอะไรสนุกสนานนะฮะเราคอยติดตามกันนะครับ
ต่อมาค่ะเป็นกราฟค่าเงินบาทนะคะวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 34.49 นะคะซึ่งก็อ่อนค่าขึ้นมาเล็กน้อยค่ะเพราะว่าเมื่อเช้านะคะเปิดอยู่ที่ 34.39 บาทต่อดอลลาร์ค่ะก็ยังดูทรงๆแต่ว่าก็ไปทางอ่อนค่าเล็กน้อยมากกว่าค่ะ
แต่ดูจากกราฟบาทก็ยังอยู่ยังถือว่ายังอยู่ในโซน sideway เหมือนกันนะฮะ
ใช่
แต่ว่าก็เตรียมจะเบรกแล้วเห็นไหม sideway กรอบสั้นตรงนี้ถ้าเบรกตรงนี้ไปเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันแนวข้างบนแนว35เลย แต่ว่าจะเบรกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ
กราฟค่าเงินดอลลาร์ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 101.84 ค่ะ ปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยค่ะที่ลบ 0.07 จุดค่ะ ก็ยังทรงๆตัวบริเวณนี้ค่ะ
ดอลลาร์พอดีว่าเดี๋ยวเราไม่มีกราฟให้ดูนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ตี trend line เป็นฮะสำหรับดอลลาร์นะฮะตีปื๊ดนี่ฮะจุดนี้มาจุดนี้นะปื๊ดมันก็จะเฉียงมาอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
มันก็จะอยู่โซนประมาณ103นะฮะเป็นเส้น
ค่ะ
trend line แนวต้านนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ตัว dollar index นะครับ ดีกลับมาแข็งได้นะครับทะลุ103ได้นะฮะก็มีสิทธิ์นะครับเราจะย้อนกลับไปที่กราฟบาทเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ที่เราคุยกันเมื่อกี้ไหมครับกราฟบาทนะฮะกราฟบาทจะทำ pattern แบบนี้ก็ได้ครับตึ๊บตึ๊บแล้วก็อ่อนตัวขึ้น
คืออ่อนยาว
นะฮะก็จะไปสอดคล้องกับกราฟของดอลลาร์นะฮะ ที่ว่าถ้าเกิดว่าดอลลาร์เนี่ยสามารถเบรกตรง103ได้ก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นมาโซนแถว106ได้ ตรงนั้นเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งแต่เหมือนกันครับผมถ้าเบรกไม่ได้นะครับ sideway แล้วก็มีแรงทิ้งต่อนะครับหลุดตรง low เดิม2 low นี้นะฮะตรงประมาณสัก100นิดๆนะฮะ ดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าต่อนะฮะก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างที่ต้องติดตามจะเห็นไหมฮะ เงินบาทก็ดีดอลลาร์ก็ดี SPDR ก็ดีครับไม่เลือกทางเลยฮะยังไม่เลือกทางเลย
ค่ะ
นะฮะสามอย่างนะฮะไม่เลือกทางเลย
ต่อมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะ อันนี้เราเอามาจันทร์ถึงวันพุธนะคะสำหรับวันจันทร์วันนี้ก็จะไม่มีตัวเลขที่สำคัญนะคะ ที่ต้องติดตามก็จะมีเป็นวันอังคารและวันพุธค่ะ วันอังคารนะคะ ก็จะมีตัวเลข New Home Sale ค่ะ ของเดิมอยู่ที่ 640K ค่ะ คาดการณ์จะลดลงเล็กน้อยค่ะ อยู่ที่ 630K ค่ะ แล้วก็ตัว CB Consumer Confidence ค่ะ ของเดิมอยู่ที่ 104.2 คาดการณ์ก็จะลดลงเล็กน้อยที่ 104.1 ค่ะ ของวันพุธนะคะ ตัวที่สำคัญก็จะมี Core Durable Good Order ค่ะ ของเดิมติดลบอยู่ที่ 0.1% ค่ะ คาดการณ์จะติดลบเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ลบ 0.2% ค่ะ Durable Good Order ค่ะ ของเดิมติดลบอยู่ที่ลบ 1.0% ค่ะ คาดการณ์จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.8% ค่ะ Good Trade Balance ค่ะ ของเดิมนะคะ ติดลบอยู่ที่ 91.6 billion ค่ะ คาดการณ์ก็จะติดลบลดลงอยู่ที่9ลบ 90.1 billion ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Prelim Wholesale Inventory ค่ะ ของเดิมอยู่ที่ 0.1%คาดการณ์ก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ 0.2%ค่ะ
ดูจาก
ในตัวนี้ก็
<clears throat> ตัวเลข2วันเนาะวัน
อังคารและพุธค่ะ
อังคารนะครับก็เราก็ติดตาม2ตัวนี้นะฮะ ภาคอสังหาริมทรัพย์กับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับส่วนสำหรับวันพุธนะครับเราก็ยังต้องติดตามพวกราคาสินค้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
Good Order นะครับยอดคำสั่งซื้อสินค้านะฮะก็เป็นตัวแต่มันยังไม่ค่อยสำคัญมากนะครับแต่ก็เป็นตัวบ่งชี้ถึงตัวภาวะเงินเฟ้อได้แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจได้นะครับว่า ยอดสั่งซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพิ่มขึ้นก็เศรษฐกิจยังดีคนยังจับจ่ายใช้สอย แต่ว่าผมว่าก็คงยังไม่ได้โฟกัสมากนะฮะอาจจะไปโฟกัสอีกทีเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันวันพฤหัสกับวันศุกร์
ค่ะ
ก่อนที่จะประชุมเฟดสัปดาห์หน้า นะฮะ การประชุมเฟดนะฮะเป็นไงครับที่ผ่านมาก็ขึ้นไป 0.25
0.25 ค่ะ
ถ้าใครจำได้นะครับว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีประเด็นกันเรื่องของธนาคารซิลิ
อ่า
คอนวัลเลย์แบงค์ที่มันล้มเนาะ
ลงใช่ค่ะ
แล้วเราก็มานั่งติดตามอยู่ว่าเฮ้ยเฟดจะเลือกยังไงระหว่างจะขึ้นกับไม่ขึ้น เฟดเขาขึ้นไปนะฮะแล้วก็ลองแล้วมันก็มีคอมเมนต์ ขึ้นมาอีกนะครับว่าเฮ้ยการขึ้นครั้งที่แล้วอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
แต่พอมาตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูนักลงทุนครับเปลี่ยนใจกันอีกแล้วนะฮะ
<laughs>
นักลงทุนเปลี่ยนใจกันอีกแล้วนะตอนแรกเราบอกกันว่าเฮ้ยครั้งที่แล้วอ่ะครั้งสุดท้ายแล้ว
ที่จะขึ้น
นะฮะ อ่ะนะฮะ
อ่า
นี่นะครับอันนี้นะครับผมเป็นตัว เป็นเครื่องมือของ Fed Watch 2นะครับที่เขาจะไปสำรวจนักลงทุนนะครับว่านักลงทุนโดยส่วนใหญ่เนี่ยมีความคิดเห็นกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในวันที่2ที่3 เดือนสัปดาห์นั้นเนี่ยที่ถึงยังไงบ้างปรากฏว่ามีถึง
<laughs> อ่า 6%
86.6% นะฮะที่คิดว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ 0.25
0.25 นะครับผมแล้วมีแค่ 13% นะที่คิดว่าไม่ขึ้น
อืม
อ้าว ไงครั้งก่อนฮะครั้งก่อนบอกว่าโอ้ยสงสัย
ก็เปลี่ยน ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วขึ้นนานแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจเปลี่ยน หรือแม้แต่ภาวะวิกฤตที่มันถูกควบคุมได้เปลี่ยน การตัดสินใจของนักลงทุนก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราต้องติดตามเครื่องมือพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะฮะ มันจะไม่มีการแน่นอน 100%
ค่ะ
นะฮะ อ่ะเรามาดูกรอบการลงทุนสำหรับวันนี้กันดีกว่านะฮะ เจอครับเจอพี่หมีพี่กระทิงฮะ
เอา ฝั่งน้องกระทิงก่อนนะคะแนวรับวันนี้ของน้องกระทิงนะคะ อยู่แนวรับแรกอยู่ที่1,970เหรียญแนวรับที่2อยู่ที่1,960เหรียญค่ะส่วนแนวต้านนะคะอยู่ที่2,000เหรียญแล้วก็2,020เหรียญเลยค่ะจุดทำกำไรก็คืออยู่ที่2,000เหรียญส่วนจุดตัดขาดทุน stop loss นะคะให้ที่1,970เหรียญค่ะ ปัจจัยที่ต้องติดตามของน้องกระทิงก็จะเป็นกองทุน FPDR แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้ค่ะแล้วก็ติดตามอีกหนึ่งก็คือการประชุมเฟดในวันที่2ที่3พฤษภาคมเดือนนี้ค่ะเดือนหน้านี้ค่ะ
ครับส่วนหมีหมีนะครับผม
ของพี่หมีค่ะ
แนวรับนะครับผม1970คือเป็นตรงโลเดิมนะฮะถ้าหลุดตรงนั้นได้ดูระยะสั้นนะฮะ1955แต่เอาตรงๆฮะหลุด1970ก็ดูไม่ดีแล้วนะฮะจะเป็นวิธีของหมีหมีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนแนวต้านนะครับ 1,000-2,000 เหรียญนะครับ แนวต้านสำคัญเลยนะฮะ2012เหรียญตรงนั้นเนี่ยชน3รอบยังไม่ผ่าน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผ่านไม่ได้นะฮะ มีก็หมอกเหมือนกันนะฮะ จุดทำกำไรนะผมเพราะลงมาคนที่เล่นระยะสั้นครับ1955ก็ให้ปิดทำกำไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายถือยาวนะฮะอยากจะลุ้นนะฮะ ถ้าหลุด1970ก็ลองลุ้นดูนะฮะว่ามันจะภาพใหญ่มันจะลงไหมแต่อย่าลืมนะครับ จุดตัดขาดทุนนะครับ2012เหรียญคุณจะเล่นยาวเล่นสั้นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ2012เหรียญเนี่ยผมว่าเป็นจุดวัดใจนะฮะ12เหรียญ15เหรียญ เบรกไปได้หนีครับผมหนีอย่างเดียวเลยครับหนีอย่างเราหนีไปก่อนเลยนะฮะ สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับผมอันนี้เป็นของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Flash PMI นะครับออกมา 50.4 แล้วก็ Service PMI นะฮะออกมา 53.7 ตัวนี้จะบ่งบอกเลยนะครับว่าภาคการผลิตเนี่ยจากตอนแรกเนี่ย
ดีกว่าที่คาด
ปีที่แล้วเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะฮะแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยออกมาเรียกว่าทรงตัวถึงอยู่ในขั้นดีเลยด้วยซ้ำ
ดีใช่ค่ะ
นะฮะเราก็ต้องเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรากลัวกันว่าจะเกิดถดถอยสัญญาณเศรษฐกิจถดถอยไหมมันยังไม่มานะฮะถ้ามันยังไม่มานะฮะมันก็จะไปบ่งบอกถึงว่า ข้อที่2นะครับ การประกาศดอกเบี้ยของเฟดวันที่2ที่3มันถึงทำให้มีนักลงทุนโดยส่วนใหญ่เริ่มโน้มเอียงไปทางว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อเพราะเศรษฐกิจมันดีเกินนี่ฮะ
ดอกเบี้ยค่ะ
เศรษฐกิจดีเกินก็จะกลัวว่าเงินเฟ้อก็จะไม่ลงนะฮะเงินเฟ้อไม่ลงเฟดก็จะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไปถ้าเฟดจะขึ้นดอกเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปทองก็ยังจะลงต่อไปนะฮะจากที่ขึ้นมาก็ถึงบอกว่า เฮ้ยมันเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังจริงๆนะ
ค่ะ
ฮะ นะฮะแล้วก็ SPDR ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ต้องติดตามนะ ติดตามอย่างต่อเนื่องเลยครับภาวะสงครามรัสเซียกับยูเครนถึงแม้ตอนนี้มันจะเงียบๆก็แล้วแต่เราต้องอย่าลืมนะมันเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้ราคาน้ำมันขึ้นสูงหรือลง ซึ่งจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงภาวะเงินเฟ้อ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้เห็นไหมฮะว่า นาโต้นะฮะเลขานาโต้ได้ออกมาพูดว่า เอ้ยเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่เขาไปเยือนยูเครนนะฮะแล้วเขาก็แบบยังพูดเหมือนเดิมเลยครับว่ายังไงนะแต่ต้องมีสักวันครับที่ยูเครนเนี่ยต้องได้เป็นสมาชิกนาโต้แน่นอน ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมว่าภาวะสงครามก็จะขยายนะฮะ ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยจะมีหลายๆประเทศเริ่มบริจาคอาวุธให้กับ ทางยูเครนเพิ่มมากขึ้นนะครับพันธมิตรทางยุโรปแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามจริงๆนะฮะว่าจะขยาย ยิ่งยืดยาวนะฮะยิ่งต้องติดตามนะครับสมมุติว่ามันยืดยาวไปปีหน้าอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆว่าเฮ้ยน้ำมันเนี่ยของฝั่งยุโรปเนี่ยนะฮะ เขาลงตัวแล้วนะฮะมันหมายความว่าเขาไม่ต้องพึ่งพารัสเซียถูกไหม นั่นหมายความว่าการเปิดหน้าศึกสงครามเนี่ยสำหรับปีหน้ามันอาจจะน่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็ได้ ผมถึงบอกว่ามันเป็นปัจจัยที่บางคนเนี่ยชอบลืมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องติดตามยาวๆนะฮะเพราะว่ายิ่งภาวะสงครามลุกลามและขยายเมื่อไหร่
ตาม
ทองคำก็จะกลับมาเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งมากๆอีกทีนึง นะฮะแล้วก็โดยส่วนใหญ่นะครับผมข้อ5นะครับ ผมบอกว่าให้เฝ้าติดตามราคาสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับทำไมสำคัญมากๆโดยส่วนใหญ่แล้วนักลงทุนจะทำอะไรจะทำก่อน1สัปดาห์
อืม
นะฮะ
ก่อนที่
เนี่ยถึงบอกว่าถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยยังตัวเลขเศรษฐกิจยังออกมาดี ข่าวเรื่องแบงก์รันแบงก์ล้มต่างๆเนี่ยเริ่มเงียบนะฮะไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆนะฮะ ให้ระวังแรงเทขาย นะฮะให้ระวังแรงเทขายนะฮะแต่เรื่องด้วยสภาพเงินบาทก็จะอ่อน นะฮะก็มันอาจจะใครที่ติดเป็นเงินบาทอาจจะลงได้ไม่เยอะนะฮะก็ต้องลองดูนะฮะ มีคำถาม จากลูกค้า
ตอนนี้
คุณอภิญญาสวัสดีค่ะวันนี้จะ rebound ได้สูงขนาดไหนคะ
กราฟเลยไหม
1983ตอนนี้มันก็ rebound มาแล้วเนาะ ก็ดูตรง85แล้วก็ 2,000 เหรียญนะฮะ
สองพัน
เดี๋ยวเราค่อยเปิดกราฟดูแล้วก็ คุณเลดี้เค
ดูทรง
จะดอยทอง
จะดอยทองเพราะค่าเงินบาทอีกแล้วค่ะ
ดูอาการแปลกๆใช่ดูอาการแปลกๆมัน sideway มันยังไม่เลือกทางครับ แต่ว่าก็ไม่แน่นะอย่างที่บอกครับคือข้อดีของทองไทยแล้วกันนะฮะ spot ทิ้งแรงแค่ไหนแล้วแต่เงินบาทเข้ามาอุ้มตลอดนะฮะมีบุญช่วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใครที่ติดดอยอ่ะมีบุญช่วยส่วนใครที่ติด sell เนี่ยฮะติด
ติดเซลล์ที่2,050เหรียญ
เดี๋ยว250เหรียญจะเรียกว่าติด sell ได้ไงฮะไม่ติดนะคุณกำไรนะฮะ
ถ้าติดค่าขายที่บริเวณนั้นก็ซื้อก็ได้กำไรแล้วถูกไหมคะ
ซื้อตรงนี้กำไรเลยนะฮะ
หรือติดซื้อหรือเปล่าคะ
คุณจาวิสนะฮะลองพิมพ์มาอีกทีนึงครับผมงงเหมือนกันนะฮะ แหมใช้คำว่าติด sell นะฮะแหม
2,050เหรียญ
นี่กำไรเยอะเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกราฟกันสั้นๆเนี่ยทาง
ได้ค่ะ
Facebook มีไหมมีคำถามไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีนะฮะเดี๋ยวนี้ลูกค้าเล่น
ในยูลูกค้าใน
Facebook กันน้อยลง
YouTube คือแน่นหนามากค่ะ
ใช่ ส่งกราฟนะฮะทำไมเราถึงบอกว่าเฮ้ยให้มันน่าระวัง เดี๋ยวผมใส่ indicator ไปตัวหนึ่งนะฮะวันนี้เรา indicator มาใส่กันขำๆ RSI แล้วกันใช้กันเยอะดี เนาะ ตึ้งหนึ่ง
อืม
ผมจะเปิดกราฟ time frame week นะฮะแล้วให้ท่านผู้ กราฟ นะฮะ
เออลูกค้ารู้แล้วค่ะว่าติดขายอะไรลูกค้าเหมือนแบบว่าได้กำไรแล้วนะ
เปลี่ยนบาร์ชาร์ต นั่นไง
<laughs> ใช่ค่ะ
นั่นไง
น่าจะใช่ส่งลูกยิ้มมาด้วยค่ะ
ทีนี้เรามาดูกราฟในราย week กันอันนี้ราย week นะฮะแท่งหนึ่งคือ1 week นะฮะ2 สัปดาห์ก่อนนะฮะมันมีแท่งที่น่าสนใจคือ shooting star อยู่1แท่ง คล้ายๆ shooting star นะฮะเรียกว่า doji ก็ได้อะผมไม่รู้มันเรียกภาษาอะไรอะแต่ไอ้ไส้ๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วปิดอย่างเงี้ยดูน่าสน แถมสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ปิดแท่งแดงนะฮะปิดเขาเรียกว่าปิดลบแล้วกันเนาะทั้งสัปดาห์ เพราะฉะนั้นนะครับผมถึงสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าราคาเนี่ยมันไม่ขึ้นไปโซนในราคา open เนี่ยของสัปดาห์ก่อนเนี่ย ก็คือ 2,000 เท่าไหร่
14เหรียญค่ะ
นั่นแหละเห็นไหมเห็นผมให้ไว้2,012 เหรียญ
อืม
เพราะเนี่ยถ้าเกิดราคาไม่สามารถขึ้นไปเบรกนี้ได้ระวังนะฮะราคามันจะทิ้งลงมามันก็อาจจะคล้ายๆตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ
อืม
พอมันปิด2แท่งปุ๊บมันมีปุ๊บมันดีขึ้นไปเนี่ยไม่เกินเนี่ยโซนเนี้ยแล้วมันก็เริ่มทิ้งลงมานะฮะเนี่ยครับเนี่ย
ไม่ถึง
เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมฮะ
ก็ทิ้งต่อค่ะ
แล้วถึงบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะเนี่ยตรงเนี้ย ทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยถ้ากลับไปยืนไม่ได้เนี่ยเฮ้ยน่ากลัวนะครับ แถมตัว indicator เห็นไหมฮะเกิดอะไรเกิดขึ้นในระยะสั้นใน ระยะนี้นะครับ เราเรียกกันว่า เราเรียกกันว่า divergence นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาไม่มีทำไฮใหม่นะฮะหรือไม่สามารถยืน12 เหรียญได้ระวัง divergence ราย week จะทำงานนะฮะยิ่งสัปดาห์นี้ถ้าปิดลงมาเนี่ยสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะฮะปิดลงมาอยู่โซนเนี้ยเท่าไหร่ต่ำกว่าโซนเนี้ย
1,950
เนี่ยต่ำกว่า 1,950 เหรียญเนี่ยให้ระวังนะฮะว่าจะมีแรงเทขายพรวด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 ลงมานะฮะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเอ้ยสัปดาห์นี้เนี่ยน่าติดตามนะครับไม่ใช่ไม่น่าติดตามนะฮะอันนี้คือภาพใหญ่
ค่ะ
ทีนี้เราก็ซูมเข้าไปหน่อยแล้วกันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหม นะฮะในภาพย่อยหน่อย นะฮะ เราก็จะเห็นว่าในภาพย่อยเนี่ยในราย day เนี่ยก็เกิด divergence เหมือนกัน นะครับแถม divergence ทำงานไปแล้วด้วยนะครับ เห็นไหมครับมันเกิด divergence เกิดขึ้นแต่ว่ามันทำงานไปแล้วมันทำงานไปเรียบร้อยมาแล้วมันลงมา test 50% แล้ว
50 เซน
เพราะฉะนั้นถามว่า divergence อันนี้ทำงานไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วก็อย่าไปให้ค่ามัน สิ่งที่เราจะต้องมานั่งโฟกัสต่อดีกว่าครับผมก็ตี trend line แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ฟังจะได้เห็นไง อ่ะ เห็นไหมฮะ เห็น trend line ไหมครับ จุดนี้จุดนี้ลงมาทดสอบ1ครั้ง2ครั้ง ยังไม่หลุดแล้วดีดกลับขึ้นมาเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดราคาสามารถหลุดที่
1,967 เหรียญค่ะ
อ่ะ 1,970 เหรียญแล้วกันง่ายๆ
อ่ะ
เมื่อไหร่นะฮะ รู้เรื่องนะครับฝั่งมีหมีก็จะยิ้มนะครับ
ยิ้มเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นการ rebound เต็มแท่งเลยนะฮะ โซนนี้นะที่เราให้กันไว้โทษทีฮะโซนนี้นะครับที่เราให้กันไว้นะครับอย่าลืมนะครับ โซนนี้นะฮะ
2012ค่ะ13
ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มีท่านผู้ฟังถามว่าวันนี้จะ rebound ได้เท่าไหร่คะ เราก็ลองตีเป็นภาพใหญ่ดูนะฮะตี Fibo เป็นภาพใหญ่ดูนะฮะ แนวแรกครับผม นี่เลยนะฮะ
1,990อะค่ะ1,990 85 ถึง
ใช่
90เหรียญ
แนวนี้เลยครับจะผ่านหรือไม่ผ่านนะฮะ ผมเผื่อ downtrend ให้1เส้นนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโซนตรงนี้นะฮะ 1,900 2,000 เหรียญนั่นแหละนะ
2,000 เหรียญค่ะ
มันจะชนประกบกันตรงนี้พอดีนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านถ้า rebound มาตรงนี้ได้จริงๆนะฮะ หนีได้ก็หนีก่อน นะครับเพราะเผื่อมันไม่ผ่านทำกำไรได้หนีออกนะครับ มี ท่านผู้ฟังมีคำถามตรงไหนอีกไหมฮะ
ใน YouTube ยังไม่มีค่ะ
ค่าเงินบาทเรามาส่องค่าเงินบาทกัน ค่าเงินบาทเราดูเป็นราย day ไปเลย เห็นไหมครับค่าเงินบาท sideway จริงๆอ่ะเนี่ยมัน sideway อยู่ในกรอบเนี่ยไม่ไปไหนเลยเนี่ยแล้วก็ยังไม่ผ่านด้วย เนี่ยครับ 34.5 นะฮะถ้ามันยังไม่เบรกตราบใดไม่เบรกก็อย่าคิดว่ามันจะอ่อนเดี๋ยวมันก็เนี่ยงองแงงงองแงงงองแงลงมาต่อ
จุดห้า ถึง
นะฮะแต่ถ้าเบรก 34.5 เมื่อไหร่นะครับระวังนะฮะ
อ่อน
มันจะอ่อนแรงฮะ มันเขาเรียกมันจะขึ้นแรงอะครับจะอ่อนแรงอะถูกแล้ว
ขึ้นแรง อ่อนค่าเยอะ
นะฮะระวังนะครับเพราะมันเบรกเพราะมันสะสมพลังมาเยอะมากแล้วนะฮะเวลามันเบรกมันก็จะปรุ้งปุ้งปุ้ง
อ่อนค่า อืม
นะฮะให้ระวังด้วยนะครับระวังให้บาทแต่ถ้าไม่เบรกลงมาก็สบายใจ เผื่อลูกค้าจะไปเที่ยวต่างประเทศ ครับ ท่านไหนมีคำถามอะไรครับก็เชิญถามได้เลยนะครับผม อยากจะให้เราดูกราฟอะไรก็บอกมานะฮะ
ก็บอกเข้ามาได้ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ
ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของ MTS Gold นะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็นการซื้อขายทองผ่าน Gold Wallet บนแอปเป๋าตังนะคะ อันนี้จะเป็นการซื้อขาย 99.99 ค่ะ ด้วยสกุลเงิน US ดอลลาร์นะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถสมัครได้ด้วยตนเองในแอปเป๋าตังได้เลยค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ ซื้อขายขั้นต่ำ 0.1 ออนเท่านั้นค่ะตัวนี้ และก็ยังสามารถจองรับทอง 99.99 ได้แล้วค่ะ ที่สาขาของแม่ทองสุกนะคะ ตอนนี้สาขาของแม่ทองสุกนะคะ ก็จะมีอยู่ 5 สาขาค่ะ ดีโอสยาม เซ็นทรัลปิ่นเกล้า แม่ทองสุกเกาะพระ แล้วก็วงเวียนใหญ่ แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ อันนี้ อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ลูกค้านักลงทุนที่อยากออมทองเล็กๆน้อยๆหรือว่าออมเก็บไว้เป็นของขวัญนะคะ อันนี้จะเป็นออมทองกับแม่ทองสุก ตรงนี้ก็คือสามารถแลกเป็นรูปพรรณได้แล้วด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะฟรีค่าธรรมเนียม ออมโอนแลกเหมือนกันค่ะ อันนี้ออมขั้นต่ำแค่ 150 บาทไทยค่ะ ที่สำคัญก็คือออมได้ 24 ชั่วโมงด้วยค่ะตรงนี้
กลับมากราฟนิดนึงนะครับเมื่อกี้ผมว่าเอ๊ะทำไมผมตีไปไกลจัง ผมซูมเข้าไปในรายชั่วโมงหน่อยนะครับเมื่อกี้เห็นอะไรที่มัน รู้สึกแปลกๆผมตีเทรนระยะสั้นนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ สำหรับคุณอภิญญาเมื่อกี้ที่ถามผมนะสวัสดีค่ะวันนี้จะ
ดีบ้าสูง
rebound ได้สูงขนาดไหนครับแนวต้านแรกมันมาแล้วครับผม เห็นไหมฮะเพราะมันชน trend line ระยะสั้น เดี๋ยวเราก็ดูครับว่าปิด1ชั่วโมงเนี่ยจะสามารถยืนเหนือ trend line ตรงนี้ได้ไหม ถ้ายืนเหนือไม่ได้ก็ไม่มีสิทธิ์ไปต่อครับเดี๋ยวมันก็จะเริ่มย่อลงมานะฮะแต่ถ้ามันยืนเหนือได้ก็สบายใจฮะ
ย่อลงมาค่ะ
มันอาจจะดีขึ้นมาก็โดยประมาณก็โซนตรงนี้เนี่ยแหละที่เราคุยกันเมื่อกี้นะโซนตรงนี้กับโซนตรงนี้เนี่ยแหละวันนี้ไม่น่าจะไปไหนไกล น่าอยู่โซนตรงนี้ถ้า rebound นะฮะโซนตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกันนะครับผมถ้ามันตรงนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวมันก็จะย่อลงมาเล่นในกรอบเดิมโซนตรงนี้ นะฮะนั้นจุดตัดสินใจคือตรงนี้เนี่ยแหละฮะตรงนี้แหละ85เนี่ยแหละ
1,985 เหรียญค่ะ
85เนี่ยแหละนะผ่านไม่ผ่านนะฮะวัดกันไปเลย นะครับ ส่วน indicator ในระยะสั้นยังไม่ได้บอกอะไรนะฮะ เริ่มส่งสัญญาณที่จะดีด้วยซ้ำถ้าเกิดยืนเหนือ50นั้นว่าง่ายคือ วัดใจที่แท่งนี้เลยนะครับถ้ามันยืนเหนือ85เดี๋ยวตัว
ใช่
indicator มันก็ยืนเหนือ50แน่นอนแต่ถ้ามันยืนเหนือไม่ได้ครับเดี๋ยวหัวมันก็จะวกลงมานะฮะมันก็จะมาเล่นโซนด้านล่างผมถึงบอกว่านี่โซนตัดสินใจแล้วครับเนี่ยโซนตัดสินใจแล้วเนี่ย85จนถึงตรงนี้เท่าไหร่นะ87ไหม
ลงมา 87ค่ะ 7
เนี่ยนะฮะเนี่ย85ถึง87เนี่ยตรงนี้นะฮะ โซนวัดใจนะครับ โอเคครับ วันนี้มันอาจจะยังไม่มีอะไรหรอกนะฮะข่าวเข่ออะไรมันก็ยังไม่มีอะไรให้แบบ
วัน
หวือหวาน่าติดตามใช่แล้วก็ผมว่ามันจะเป็นความสงบก่อนคลื่นพายุใหญ่จะมาแล้วนะ
แรกของสัปดาห์ <laughs>
วันนี้มันยังคงยังไม่มีอะไรมาก
ก็เราต้องมาติดตามต่อกันในวันพุธอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ
4 โมงเย็นเหมือนเดิมค่ะ
ครับผมงั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังไม่มีคำถามอะไรแล้วเนี่ย เราก็จะได้กลับลากันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับวันพุธหน้าครับผมกับรายการ
ลา ค่ะ วันพุธนี้ค่ะพุธนี้ค่ะ
พุธนี้ เอาไปพุธหน้าแล้วเนี่ยผมเนี่ย
วันพุธนี้ค่ะ 4 โมงเย็นเหมือนเดิมค่ะยังเจอกับพี่หมีน้องกระทิงเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ครับผมโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ